นะครับเมื่อเช้าก็นั่งคุยเรื่องการเมืองกันนะครับมีทั้งตำรวจมีทั้งนักการเมืองพักพวกเพื่อนฝูงกันนะครับก็หลายคนครับนะครับก็ได้ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ชาติบ้านเมืองจะไปทางไหนกันนะครับก็ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าพลเอกประยุทธ์ควรจะได้ลาออกจากตําแหน่งแล้วก็ให้โอกาสคนอื่นเข้ามาทําหน้าที่บ้างนะครับเพราะว่าท่านพลเอกประยุทธ์นั้นก็ทําหน้าที่มา น่าจะ6ปีกว่าแล้วมนะั้งยึดอํานาจมา5แล้วก็มาอยู่ในระบอบประชาธิปไตยอีก1ปีนะประชาธิปไตยที่ไม่ได้ตเต็มใบอะ่ะประชาธิปไตยที่รัฐธรรมนูญเอาเปรียบชาวบ้านเขานะอีกประมาณสักหนึ่งปีกว่าหรืออะไรประมาณนั้นนะครับนะฮะก็ก็อยู่มานานแล้วพูดง่ายนะครับเดี๋ยวสักครู่นะฮะนะครับสักครู่นะฮะอ,อ,อะไรไมัม่นวะ ักคู่นะครับดูขาตั้งอะไรนิดหน่อยนะฮะใกล้แล้วใกล้แล้วตกคู่นะครับดูขาตั้งกล้องนิดเดียวนะครับุกขักนิดหน่อยแต่ไม่มีปัญหาปัญหามีไว้แก้ไขนะครับอเอาแล้วครับไปได้แล้วนะครับก็หลายๆคนก็มองว่าพลเอกประยุทธ์น่าจะลาออกจากตำแหน่งนะครับ พาอ,อยู่มานานและปัญหาต่างๆนี่ก็ให้โอกาสท่านมานานแก้ปัญหาแต่ก็ยังไม่ประสบความสําเร็จนะครับก็น่าจะพอแล้วข่าวยากมากแพงโควิดเศรษฐกิจตกต่ําต่างๆนะก็เข้าใจนะครับว่าท่านนายกได้พยายามแก้ปัญหาแต่ว่ามันคงอาจจะเต็มที่แล้วนะสติปัญญาก็คงจะได้อ่า,อาแค่นี้แหละนะวางกันและก็คงจะไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่เรื่องแจกเงินนะนะบางคนก็บอกกู้มาแจกซึ่งไม่รู้เป็นความจริงหรือเปล่านะผมไม่กล้ายืนยันนะครับเดี๋ยวแม่ก็แจ้งความจับอีกนะก็มีแต่เรื่องกู้เงินมาแจกเนี่ยนะเขาว่ากันนะผมไม่รู้จริงแคจยังไงไม่กล้าร,รับรองดูข่าวอะ่ะก็จะแจกเงินกันอย่างเดียวนะกระตุ้นเศรษฐกิจนะทางอื่นมีบ้างไหมนะเราก็ไม่ทราบเหมือนกันน่ะแต่ประชาชนเขาก็ยังไม่พอใจการทํางานของท่านอะ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้17บเจ็ดแลสิบแปดสิบเก้าสิบเก้า กัรยานะเป็นไงยังจะอยู่ต่อไปไหมท่านนายกก็แล้วแต่เห็นสมควรนะถ้านะทนได้ทนชาวบ้านเขาด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองก็แล้วแต่ท่านนะมันเป็นสิทธิ์ของท่านนะคนสนับสนุนท่านนายกก็มีคนเกียดก็มีก็ก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็เมื่อเช้าดูข่าวเห็นบอกว่าพวมในการเขตพระนครใช่ไหมสนามหลวงบอกว่าให้ประชาชนออกกลาลังกายตั้งแต่ตีห้าถึงสี่ทุ่ม แต่ห้ามชุมนุมเอ้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะออกกําลังกายได้ทําไมชุมนุมไม่ได้นะครับนะครับออกกําลังกายยังได้เลยแต่ห้ามชุมนุมเราก็ไม่เข้าใจว่ายังไงกันแน่นะเพราะการชุมนุมนี่ก็เป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญเขียนไว้เรามีเสรีภาพในการชุมนุมในที่สาธารณะแต่ทําไมท่านผู้ในการเขตท่านบอกชุมนุมไม่ได้ออกกาลังกายได้เอ้การชุมนุมก็เป็นการออกกําลังกายอย่างหนึ่งไหมเนี่ย นะครับสนามหลวงก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะควรจะเป็นสถานที่ชุมนุมตามรัฐธรรมนูญกลับกลายเป็นโบราณสถานไปก็ฝากท่านนายกลองพิจารณานะครับยกเลิกโบราณสถานเปลี่ยนเป็นสวนสาธารณะแทนมันจะได้เป็นปอดของกรุงเทพมหานคร,ะรนะถ้าเอาไว้เฉยเฉยเป็นโบราณสถานมันก็จะไปดูอะไรดูยากไงนะครับอย่างวัดพระแก้วอย่างเงี้ยโอเควัดวารามก็ว่ากันไปแต่มันสนามหญ้า นะจะเป็นโบราณสถานยังไนะงล่ะงงเลยนะเป็นสนามหญ้าก็อยากจะฝากให้ท่านนายกรองพิจารณาดูนะนะครับตอนนี้คนเข้ามาดู4,300กว่าคนแนละ้วนะครับก็กราบขอบพระคุณามาดูกันอย่างสม่ำเสมอก็กราบขอบพระคุณนะครับมิตรรักแฟนเพลงเราแน่นหนาเหมือนเดิมนะครับก็เรื่องต่อไปก็เรื่องการเมืองเนี่ยนะครับนะก็มีสสนะครับพักร่วมรัฐบาลเนี่ยครับพักใหญ่เลยจังหวัดชนบุรีนะชื่ออะไรก็คงจะทราบอยู่แล้ว นะในระหว่างประชุมเรื่องงบประมาณตอนนี้กฎหมาย3ามฉบับเนี่ยวนะ่งางบประมาณ64ใช่ถ้าถูกระจำไม่บิดนะนะครับเนี่ยกำลังประชุมกันอยู่ใน,ในบสภานะดันหยิบมือถือขึ้นมาเล่นแล้วก็เปิดดูภาพโป้ะนะครับแล้วก็โดนผู้สื่อข่าวบันทึกภาพไ้ได้เห็นชื่อเห็นนามสกุลเลยนะกะนกเนชั่นเขาอ่านเลยทั้งชื่อทั้งนามสกุลเลยพักอะไรก็รู้กันอยู่นะชน,นะบุรีนะครับนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็โดนจับได้ครับนะเป็นผมผมอายนะอายลูกอายเมียนะครับเนี่ยนะอายลูกอายเมียอายประชาชนที่เขาเลือกเรามานะเป็นสะสะเขตอ่นะให้มาประชุมสภาเงินเดือนแสนกว่าดัานมาเปิดดูภาพโป <c oughs> น่าจะเป็นประเทศเดียวในโลกมั้งที่ขณะประชุมสภาแล้วเปิดภาพโป้ได้แล้วก็นะไม่มีความผิดอะไรเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับนะประธานสภาก็บอกเป็นเรื่องส่วนตัว นะเป็นเรื่องพฤติกรรมไม่เหมาะสมเคยเตือนหลายครั้งทําได้แค่ตัดเตือนนะครับนะทำได้แค่ตักเตือนครับนะไม่สามารถจะลงโทษอะไรจริยธรรมไดออ้แปลกนะเป็นสมาชิกผู้ทรงเกียรตินั่งดูภาพโปในเวลาประชุมสภานะผู้หยาบหยาบแล้วนะแล้วมึงจะมีสมาธิที่จะไปพิจารณางบประมาณเนี่ยซึ่งเป็นงบประมาณรายรับรายรายจ่ายของประเทศเนี่ย มึงวัวแต่นั่งดูหนังโปหนังเอก,กันอยู่เนี่ยนะแล้วมึงก็นั่งเสียวกันเต็มที่เลยดิเสียวไปเสียวมาแล้วจะมีสมาธิเนรอยพอยิ่งดูยิ่งเสียวภาพโป้นะนีพอดูเพื่อเกิดความเสียวแล้วถ้าเกิดมันเสียวมากขึ้นไปแล้วมันจะตัดสินใจผิดพลาดทําไงอ <c oughs> โอประเทศกูมือนะนะสอสอบุกรุกป่าก็นะยังไม่ติดคุกไม่ถูกงฟ้องนาฬิกา เรือนหลายหลายล้านยี่สิบาเรือนก็ยืมเพื่อนนะเฮโรอีนก็บอกว่าแป้งโอ้โหประเทศกูนะขับรถเร็วแม่งก็บอกว่าขับรถช้ายืนเยี่ยวแม่งก็บอกว่าโซดาโอ้โหประเทศกูนี่แม่งเต็มไปด้วยสีถนนชัยนะคนตลบตะแลงเต็มบ้านเต็มเมืองที่พูดมานี่กูไม่ได้ว่าใครนะไม่ต้องเสือกมาฟ้องกูนะกูไม่ได้ว่าอะไรเพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็ ท่านประธานสภาประธานชวนก็บอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวคงทําอะไรไม่ได้หรอกยังไม่มีใครร้องเรียนเข้ามานะครับก็เป็นเรื่องส่วนตัวไม่เหมาะสมโอ้ยต่อไปนี่ไม่แน่นะอาจจะมีเพศสัมพันธ์ในขณะประชุมสภาได้นะถ้าเกิดทําได้นะ่ะกลายเป็นเรื่องส่วนตัวนะเดี๋ยวบางคนเกิดมานั่งล้วงนั่งอะไรกันในสภาก็เป็นเรื่องส่วนตัวเลยครับไม่ผิดจริยธรรมนะเดี๋ยวบางคนก็ไม่มีเพศสัมพันธ์กันในสภาแน่ไม่แน่นะ นะครับไม่แน่ครับเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวนะไม่มันนะไม่เกี่ยวกับจริยธรรมนะเป็นสสจะดูหนังเอกหนังอะไรได้ก็บสบายนะฮะสภาประเทศไทยกูเนี่ยแกลกกลายเป็นสภาสภาหนังโป๊ไปแล้วนะนะในฐานะคนเสียภาษีกูเห็นแล้วแบบทุเลศชิบหายเลยไม่รู้จะพูดคำไหนนะอยากจะให้แม่งยุบสภาไปไอ้คนพวกนี้มันแล้วนี่มันกลับไปบ้านเนี่ยกลับไปชลบุรีเนะี่ยจะมีใครเลือกมันไม่ได้พวกนี้ นะประชาชนถามว่มาเมื่อวานนี้มึงไปไประชุมสภาไหมบอกบอกไปแต่กูไม่ได้ฟังหรอกเขาพูดอะไรอะ่ะข้าพิพายงบประมาณกูไม่ฟังกูดูแต่ดูหนังโป้อยู่แล้วข้อแก้ตัวของไอ้ไอคนนี้บอกว่าอะไระดูสภาพแวดล้อมว่าหญิงสาวนั่นถูกข่มเหงหลังแกจริงเนี่ยมึงดูสภาพแวดล้อมอะไรของมึงเลย <laughs> แล้วก็บอกมีชาวบ้านเนี่ยเขาส่งมาให้กระหนกช่องเนชั่นบอกว่าชาวบ้านส่งมาให้แต่มีข้อความสองสามข้อความ แต่มึงเสือกลบทิ้งแสดงว่ามึงมันไม่ใช่แบบที่มึงว่าเดี๋ยวมึงเปิดขึ้นมาดูเองไม่มีชาวบ้านเข้ามาปรึกษาอะไรมึงหรอกนะเสียหมาเลยงานนี้นะไม่อยากจะเอ่ยชื่อมันเดี๋ยวพอเอ่ยชื่อมันแม่งอะไรแจ้งความจับนะมันพวกขจจอกเท่านั้นผมไม่อยากจะพูดแม่งะนะแล้วก็ความก็ลบมันชัดเจนนะครับงานนี้อายก็ชิบหายเลยชาวบ้านถามไอ้สสเมื่อวานนี้มึงไปไประชุมสภารายรับรายราย,ายจ่ายงบประมาณกฎหมายสามฉบับเนี่ย ตั้งเป็นล้านล้านเนี่ยมึงทําอะไรบ้างอ๋อกูนั่งดูภาพโป้อยู่แล้วก็เป็นที่น่าเสียใจที่ว่าผู้สื่อข่าวแม่งเสือกจับได้เสียชื่อจังหวัดชนบุรีหมดกูอายแทนคนชนบุรีเลยโชคดีนะกูเป็นคนแปดลิ้วเออนะครับใครที่เลือกมันมานี่ยังไงล้วสมัยหน้าจะเลือกมันตอไหมเนี่ยคนนี้นะให้มึงประชุมสภาเลยมึงเสือกมาอยากมาดูหนังโป้ซะ เออแล้วทําไปทํามาอ้างว่ากําลังออดูภาพชาวบ้านเขาส่งมาเพื่อเขามีคนร้องเรียนจะช่วยเหลือประชาชนนะครับแล้วทําไปทํามาบอกโดนแบล็คเมลใครเขาจะไปแบล็คเมลมึงมึงเปิดดูของมึงเองนะมือถือมึงก็เปิดเองนะฟังไม่ขึ้นหรอกโอ้กูเบื่อหน่ายชิบหายเห็นแล้วประเทศกูเนี่ยไม่แปลกใจนะกูชูสามนิ้วสิบก้ากันยาก็ต้องชูสนิ้วกันไปเชียร์เด็กนักเรียนนักศึกษานะครับสู้ต่อไป นะครับเพราะว่าอยู่ไปก็คงเป็นทาตนะนะต้องสู้แล้วจะเป็นไทยจะมีอิสระก็สู้กันต่อไปครับนะแล้วก็ประท้วงกันภายใต้รัฐธรรมนูญผมยินดีนะครับสนับสนุนเต็มที่เลยนะครับ